I know you told your
ความฝันของเราคืออยากมีผิวหน้าที่แบบ
And tell me what's
ไม่มีหลุมสิวแล้วก็รูขุมขนที่แทบจะไม่เห็นอะ เราตั้งใจจะทำทั้งหมดสี่ครั้งนะ ตอนนี้ทำไปแล้วครั้งหนึ่ง
Too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
จริงๆเรารู้สึกได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตื่นเช้ามาจากการทำเลเซอร์นะ ตอนเราไปอาบน้ำล้างหน้านะ เพราะว่าวันแรกมันไม่ได้ล้างหน้าเลยอะ มารู้มารู้ว่าวันที่หนึ่งตื่นเช้ามาล้างหน้าแล้วเอามือลูบหน้านะรู้สึกว่าหน้ามันเรียบขึ้น วันที่สามเราลองไปเปลี่ยนที่ถ่ายดูมันมันเหมือนมันไม่ตรงกันก็เลย พอวันที่สี่ก็กลับไปถ่ายจุดเดิมมันจะได้เหมือนเหมือนกัน จะได้เห็นความแตกต่างชัดๆนะ
Brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't
สายตาเราที่มองผ่านกล้องสดนี่มันเป็นอะไรที่แบบสยองมากอะ โอ้โห
you could be
มันต้องมันต้องอย่างนี้แหละถ่ายกล้องสดนี่แหละ จะได้เห็นผิวหน้าที่แท้จริงของเรานะ
this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
เราตั้งใจทำแค่สี่ครั้งนะ พอไปถึงหมอบอกหน้าแบบนี้ต้องมีห้าครั้งอย่างต่ำ โอ้โห
Said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look
แต่ตอนอาบน้ำล้างหน้าทุกเช้าเนี่ยแบบแบบเซอร์ไพรส์แบบเอามือลูบหน้าแล้วแบบมันเรียบเดียวแต่ผ่านกล้องนี่มันยังไม่เรียบเท่าไหร่นะแต่เอาที่เราเอามือสัมผัสกับหน้าเรารู้สึกมันเรียบแล้วก็รู้สึกพอใจละแต่เราก็ตั้งใจว่าจะทำสักสี่ครั้งนะยังไม่เชื่อหมอนะ <laughs> ตอนแรกก็ไม่คิดจะทำปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะไปไปมาโอ้ทำต้องหน่อยดีกว่าวะตัวเราอะ